หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ
สำหรับเพื่อนๆที่อยากไปชมเกมถึงขอบสนามแอนฟิลด์ที่ประเทศอังกฤษ ผู้สนับสนุนของเราอย่าง TOKEN Travel Thailand ชวนคุณไปดูบอลพร้อมกับ Sir-Oh แบบตัวเป็นๆ ในเกมซูเปอร์บิ๊กแมตช์ระหว่างลิเวอร์พูลกับเชลซี ระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบหก มกราคม สุดพิเศษหากบอกว่าดูมาจากช่อง Sir-Oh รับส่วนลดทันที หนึ่งหมื่น บาท หากสนใจคลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่าง หรือแอดไลน์ตาม คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้ได้เลยครับ สวัสดีแฟนหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และ SO Report by Sir-Oh ซึ่งวันนี้ผมก็ได้คัดข่าวเด่นประเด็นดัง มาแบบเน้นๆ ห้า ข่าวให้เพื่อนๆได้ติดตามกันเช่นเคย แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุนกับเว็บไซต์ใหม่ที่มาแรง ระบบออโต้แบบจัดเต็ม สนุกได้ทุกแมตช์หากสนใจคลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเลยครับ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยประเด็นของหนึ่งในนักเตะที่เป็นความภาคภูมิใจอย่างยิ่งสำหรับทีมของเรา อย่างทางเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ แบ็คขวาจอมบุก เมื่อเขาเป็นผลิตผลจากทีมเยาวชนของเราเอง ก่อนจะพัฒนาฝีเท้าขึ้นมาอย่างก้าวกระโดด จนยึดตำแหน่งตัวจริงภายในทีมของเยอร์เก้น คล็อปป์ได้ และได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในแบ็คขวาที่เก่งที่สุดของโลก ทว่าผลงานของเขาก็ตกลงไปอย่างน่าใจหายในการแข่งขันฤดูกาลนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการเล่นเกมรับ จนถูกเสียงวิพากษ์วิจารณ์ตามมามากมาย ทั้งจากแฟนบอลและบรรดากูรูทั้งหลาย นั่นทำให้เกมล่าสุดนายใหญ่ชาวเยอรมันเลือกที่จะส่งทางเจมส์มิลเนอร์ แข้งจอมเก๋าลงมาเล่นเป็นแบ็คขวาแทนที่เขา ก่อนจะมีการเปลี่ยนตัวลงสนามมาในช่วงครึ่งเวลาหลังในฐานะตัวสำรอง ล่าสุดยาฟสตัมอดีตปะกหลังระดับตำนานของทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ได้ออกมาชี้ชัดเลยว่าในตอนนี้อาร์โนได้กลายมาเป็นเป้าหมายที่ถูกคู่แข่งวางหมากมาเจาะทางเขาโดยเฉพาะ บางทีสโมสรคู่แข่งคงมาวิเคราะห์เกมการเล่นของลิเวอร์พูลมากขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะ เพราะพวกเขาต้องการหาให้เจอว่าจุดอ่อนของพวกเขาคือตรงไหนกัน สตัมกล่าว หากคุณมองดูกันอย่างละเอียดถี่ถ้วนแล้ว มันก็จะเห็นได้เลยว่าเมื่อเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ได้ลงเล่น หลายทีมก็จะพยายามทำเกมบุกขึ้นมาทางฝั่งที่เขายืนอยู่ พวกเขาพยายามฉวยประโยชน์จากจุดนี้และสร้างสรรค์โอกาสในการทำเกมรุก ดังนั้นนี่คือสิ่งที่ลิเวอร์พูลจำเป็นจะต้องรีบแก้ไข หากหวังให้พวกเขามีลุ้นขึ้นไปชิงพื้นที่แชมเปี้ยนลีกได้ ไหนๆก็เปิดประเด็นมาด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับความคิดเห็นจากอดีตนักเตะเก่าของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันไปแล้ว ข่าวที่สองของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ มาดูทัศนะจากศิษย์เก่าของพวกเขาอีกราย ที่มีการพูดพาดพิงมาถึงนักเตะในทีมของเรา ซึ่งเขาคนนั้นก็คือพราติช เอฟรา อดีตแบ็กซ้ายระดับตำนานของทางเรดเดวิลที่ได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ใส่ทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์สตาร์ทีมชาติอียิปต์ ทั้งนี้เอวราได้จัดรายการในช่อง YouTube ของตัวเอง และความตอนหนึ่งเขาก็ได้พูดถึงความแข็งแกร่งในด้านร่างกายของซาลาห์โดยอ้างอิงจากคะแนนในเกมฟีฟ่า เมื่อทาง อี เอ Sport ได้ประเมินความแข็งแกร่งของซาลาห์เอาไว้ที่ เจ็ดสิบห้า คะแนนเต็ม หนึ่งร้อย แต้ม ซึ่งนั่นน้อยกว่าเพื่อนร่วมทีมเก่าของเขาอย่างทางซาดิโอมาเน่เพียงแค่ สอง คะแนนเท่านั้น อย่างไรก็ตามเอเวรากลับไม่เห็นด้วยกับเรื่องดังกล่าว เมื่อเขาได้ชี้ลงมาเลยว่าฟีฟ่าประเมินผิดไปจากข้อเท็จจริงมาก เพราะซาร่าไม่ได้มีความแข็งแกร่งอะไรแบบนั้นเลย ไม่เพียงเท่านั้นเขายังบอกไปด้วยอีกว่าสมัยที่ตนเองยังลงเล่นอยู่ เขาไม่เคยมีปัญหาใดๆในการรับมือกับซาร่าเลย ทั้งสมัยที่เจอกันตอนอยู่ฟิออเรนติน่าและ อาร์ เอส โรมาจึงไม่คิดว่าซาร่าเก่งกาจอะไรแบบที่ผู้คนพูดถึงกัน ไม่เลยนะ ขอโทษด้วย โมฮัมเหม็ดซาร่าไม่สามารถมีคะแนนเรื่องความแข็งแกร่งของร่างกาย น้อยกว่าซาดิโอมาเน่เพียงแค่สองคะแนนได้ เขาไม่ได้แข็งแกร่งอะไรเลย เอฟรากลับ ผมขอโทษจริงๆ แต่คงต้องบอกว่าผมไม่เคยเจอกับเกมที่ยากลำบากในการรับมือกับเขาเลยนะ ผมสนุกด้วยซ้ำไปกับทุกครั้งที่ได้เผชิญหน้ากับเขา เพราะผมสามารถเล่นมันได้อย่างสบายๆ เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่สามของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ ขยับมาดูควันหลงจากผลการแข่งขันเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ระหว่างทีมของเรากับทางเจ้าป่า Nottingham Forest กันบ้าง เมื่อลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายปราชัยกลับออกมา หนึ่งประตูต่อศูนย์ จากประตูโทนของไทโวอโวนิยี อดีตนักเตะเก่าของพวกเราเอง ทำให้ทีมยังคงรั้งอยู่เพียงอันดับที่แปดของตาราง หนึ่งในนักเตะที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในเกมนี้ก็คือโจโกเมส ที่ได้รับความไว้วางใจจากเยอร์เก้น คล็อปป์ให้ลงสนามเป็นตัวจริง จับคู่กับเวอร์กิลฟานไดค์ในตำแหน่งปากกระหลังตัวกลาง ทว่าเจ้าตัวก็จ่ายบอลเสียทั้งเกมรวมแล้วถึง สิบเก้า ครั้ง และเป็นคนทำฟาวล์ใส่อโวนียีจนทีมเสียลูกฟรีคิกและประกบตัวผิดพลาดทำให้นำมาซึ่งการเสียประตูดังกล่าวข้างต้น ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อวงในของสโมสรก็ได้ออกมาชี้ชัดเลยว่าคล็อปไม่พอใจกับผลงานของโกเมสในเกมนี้เป็นอย่างมาก ซึ่งนั่นก็สะท้อนออกมาให้เห็นอย่างชัดเจนจากปฏิกิริยาของนายใหญ่ชาวเยอรมันเองที่ข้างสนาม เมื่อเขาได้ออกมายืนตะโกนใส่ทางโกเมสด้วยความโกรธกริ้วและไม่สบอารมณ์อย่างยิ่งยวดกับรูปแบบการเล่นของลูกทีมรายนี้ ขณะเดียวกันคล็อปก็ยังต้องออกมาสั่งการด้วยตนเองเพื่อให้โกเมสขยับเข้าไปตามประกบติดแนวรุกของคู่แข่งและเข้าสกัดบอลในจังหวะสำคัญให้ดีขึ้นกว่าเดิมอีกด้วย ทั้งนี้เมื่ออิบราฮิมาโคนาเต้จะหายกลับมาจากอาการบาดเจ็บมันจึงทำให้มันมีโอกาสสูงมากที่โกเมสอาจจะต้องกลับไปเป็นตัวสำรองในเกมฟาดแข้งกับทางอายักซ์อัมสเตอร์ดัมสำหรับศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกตอนกลางสัปดาห์ ไปกันต่อเลยกับข่าวที่สี่ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับตลาดซื้อขายนักเตะและความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเราเพิ่มเติมกันบ้าง แน่นอนว่าในตอนนี้หนึ่งในตำแหน่งที่ทีมของเรามีปัญหาอย่างหนักในซีซั่นนี้ก็คือปะกหลังตัวกลางเมื่อทางเวอร์กิลฟานไดค์ไม่สามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างแข็งแกร่งเหมือนอย่างเคย ส่วนโจเอลมาติฟและอิบราฮิมาโคนาเต้ก็เจอปัญหาอาการบาดเจ็บตามเล่นงานอยู่เป็นนิด ฟอร์มการเล่นของโจโกเมสก็ลุ่มลุ่มดอนดอนและนาธาเนียลฟินลิปก็ไม่สามารถที่จะขึ้นมาเบียดยึดตำแหน่งตัวจริงภายในทีมได้ นั่นทำให้ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากโอโจโกสื่อชื่อดังแดนฝอยทองก็ได้ตีข่าวออกมาเลยว่ายอดทีมจากเมอร์ซี่ไซด์ได้หันมาให้ความสนใจในตัวของอันโตนิโอซิลวากองหลังดาวรุ่งอนาคตไกลของทางเบนฟิก้า เขาเป็นผลิตผลจากทีมเยาวชนของทางเหยี่ยวลิสบอนเองและเพิ่งจะถูกดันขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ของพวกเขาอย่างเต็มตัวในการแข่งขันฤดูกาลนี้ซึ่งเขาก็ได้ลงสนามไปแล้วทั้งสิ้นรวมเจ็ดเกมในลีก ทว่าเขาก็ทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจและฟอร์มการเล่นดังกล่าวก็ทำให้เจ้าตัวได้รับความสนใจจากหลายสโมสรยักษ์ใหญ่ทั่วยุโรปซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือลิเวอร์พูลของเรา ทั้งนี้ไม่เพียงแต่การให้ความสนใจธรรมดาธรรมดาเท่านั้นแต่หงส์แดงยังได้ส่งทีมแมวมองไปเกาะติดฟอร์มการเล่นของเขาถึงประเทศโปรตุเกสในหลายโอกาสอีกด้วย อย่างไรก็ตามอุปสรรคใหญ่สำหรับดีลนี้ก็คือการที่นักเตะมีเงื่อนไขค่าฉีกสัญญากับทางเบนฟิก้าสูงถึง หนึ่งร้อย ล้านยูโร และเราก็ต้องมาดูกันว่าทางฝั่งโน้นจะโขกค่าตัวของนักเตะขึ้นไปที่เท่าใดกัน เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ห้าซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ยังคงอยู่กับเรื่องราวข่าวคราวเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเราอีกเช่นเดียวกันแต่ขยับมาดูในแผงกองกลางกันบ้าง หนึ่งในคนที่ตกเป็นข่าวลืออย่างหนักกับทีมของเราในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือเฟรนกี้ เดยอง มิดฟิลด์ดัชแมนของทางเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาหลังจากเขาไม่พอใจกับสถานการณ์ของตัวเองที่คัมป์นู อันที่จริงแล้วบาร์ซ่าพยายามจะบีบขายเขาออกมาเพื่อหาเงินเข้าสู่ทีมตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่ในตอนนั้นเป็นเดยองเองที่ปฏิเสธการย้ายออกจากทีมไป อย่างไรก็ตามจากสถานการณ์ปัจจุบันที่เขาไม่ใช่ตัวเลือกลำดับแรกในทีมของชาบี้เอร์นันเดสก็ทำให้เดยองกลับมาพิจารณาอนาคตของตัวเองใหม่อีกครั้ง ในตอนนี้มันมีสามสโมสรชื่อดังของพรีเมียร์ลีกที่พร้อมจะอ้าแขนรับเขาไปใช้งานต่อได้แก่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ตามจีบเขามาตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์เชลซีและลิเวอร์พูลของเรา ด้านฟาบริโซ โรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดก็ได้ยืนยันว่ามันมีความสนใจจากประเทศอังกฤษเข้ามาในตัวของดาวเตะวัย ยี่สิบห้า ปีรายนี้อยู่จริง ขณะที่ล่าสุดทาง อี เอส พี เอ็น อีกสื่อชื่อดังก็รายงานข่าวสมทบออกมาอีกว่าเดยองได้เปลี่ยนจุดยืนของเขาแล้วและพร้อมที่จะผลักดันการย้ายทีมในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้เลย แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างลองแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ